สวัสดีครับผมนะครับผมวันนี้นะฮะก็จะมานะครับผมขุดต้นพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9นะครับผมออกไปชำนะฮะ ตามฤดูกาลเราก็ไม่ได้ขุดเนาะตอนนี้คือต้นพันธุ์หมดละก็มาทยอยขุดเพิ่มไปนะครับผมซึ่งถ้าขุดหน้านี้ก็มีความเสี่ยงนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยให้ต้นมันสะสมอาหารนะครับผมนะฝนออกมาฝนตกมาก็เกิดหน่อปกติเนาะเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวจะชำให้รอดก่อนแล้วค่อยส่งนะใครจองไว้นะครับปลายปีนี้น่าจะทันเตรียมตัวรับไว้ด้วยนะฮะ ครับผมนี่ก็เป็นกอเบอร์9ของเรานะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เนี่ยมันจะมีรากแบบนี้นะฮะเนี่ยฮะรากอากาศจะออกใต้นี้นะครับผมส่วนใหญ่นะฮะแต่ไม่ต้องรอรากอากาศออกเราก็สามารถเริ่มตอนได้นะครับผมนะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นนะวันนี้ก็จะมาขุดเป็นแบบเง่านะครับจะขุดเป็นแบบเง่านะครับผมกอนี้นะฮะ จะขุดเป็นแบบเง่านะครับผมเดี๋ยวเราจะเลือกต้นไว้ก่อนนะครับผมพอเลือกต้นเสร็จแล้วเราก็จะตัดต้นที่เราต้องการเอาต้นพันธุ์ออกไปทั้งหมดนะครับเอาไปทำต้นพันธุ์นะครับผมนี่ฮะต้นนี้ดูลำเขาฮะ ป้องจะยาวๆแบบนี้เลยนะครับเบอร์9โอเคเดี๋ยวมาเริ่มต้นขุดดีกว่าครับ เรียบร้อยครับนะเหลือไว้5ลำนะครับไว้เป็นลำแม่ปีต่อไป นะครับผม เรียบร้อยครับสำหรับสายพันธุ์เบอร์9ของเรานะฮะ แล้วคิวต่อไปนี่นะครับ ไผ่ลวกหวานนะครับผมนะทานสดๆทานดิบๆได้นะฮะ รอเป็นคิวต่อไปนะครับผมโอเค